ขนาดไล่ยังมาเนาะ <laughs> จอมไล่ นี่แหละครับ มันก็เป็น บรรยากาศยามแลงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาเบิ่ง ยามแลงครับตะเวนตกดินครับมื้อนี้ หนุ่มอีสานครับผมเนาะช่องชินจังตอนน้อย channel นะครับ ก็มาเลี้ยงควายครับ <laughs> นะครับมีอยู่สี่ตัวครับ นะ สี่ตัวนี่นะครับ เนาะวันนี้มาเลี้ยงควายครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับเนาะเราดังคุยกันครับ อืมงามหลายครับ โอเค น้ำแดงมากเอา ควายงัวเขาคอกครับ นะ นี่ครับบ้านกำลังสร้างเป็นบ้านของ พ่อใหญ่นะครับเนาะพ่อใหญ่นี่ นะครับสำหรับหนุ่มอีสานครับชินจังตะหน่อยนะครับ channel นะครับเนาะ บ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับเนาะ มาอยู่บ้านครับนะ ม่วนๆครับผมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเนาะก็สวัสดีนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องชินจังตะหน่อยนะครับเนาะนะครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งอ่า บรรยากาศ พระตะเวนตกดินนะครับเบิ่ง โอ้ยงามหลายครับ นะ เบิ่งครับ วันนี้ก็มาเลี้ยงงัวครับ มาเลี้ยงควาย อ่านะครับ เลี้ยงควาย ซีโตนะครับเนาะก็มีสมาชิกเป็น นะครับ นี่นะครับ ซีโตครับนะมานั่งสอบมันอยู่นี่ละนะครับ กะ เลี้ยงควายนะครับ อยู่หน้านะครับเนาะ ผู้ใดอยู่นอกอยู่การก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับทุกสุผู้ทุกคนครับ เหตุการณ์เหตุงานนะครับบ่ว่าสิอยู่กรุงเทพบ่ว่าสิอยู่ เอ่อ ต่างประเทศนะครับสวีดอกสวีเดนนะครับเนาะ เกาหลีนะครับ ที่ทอดบ้านบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะมื้อนี้หนาวครับนะ ก็สิประมาณ ลบ สิบสี่องศาหรือลบสิบสองได้ครับเนาะตามพยากรณ์ที่ผมเบิ่งนะครับ โอ้ยนะครับตะเวนตกดินครับ มางามคักหลายตะเวนตกดิน นะครับ ก็มีลูก สมุนครับนะ ลูกสมุน ลูกกระจอกนะครับเนาะลูกกระจอก มาหาตลอดเลยดำเกิงนะครับ ไปคิดฮอดบ้านนะครับคิดฮอดซ่องนะครับบรรยากาศแบบนี้ก็ ถ้าได้พ่อแล้วหาเงินนะครับ พ่อแล้วครับ มาครับมาอยู่บ้านเด้อครับ เป็นครับ บรรยากาศโอ้ยนะครับ จะเป็นคักนะครับเบิ่งโอ้ยสดชื่นหลาย นี่ครับ เนี่ยคือบรรยากาศยามแลงครับ โอ้สุดยอดครับ นะ ผู้ใดมัก ลมเย็นๆมานั่ง นะครับ นี่คนแลนบาวว่องครับเสียงดังดื้อดื้อดื้อดื่มอยู่ครับดื้อดื้อดื้อดื่มอยู่ นี่ตะเวนกำลังตกลงมาลงไปครับ คักหลายดูบรรยากาศ นะ ถึงหนาวพร้อมบ่ถึงแดดบ่ได้นะครับนะมี คนมานั่งเฝ้านำสัมภาษณ์เด้น้ำเกิง น้ำเกิง อ่าสัมภาษณ์เออบอกเออเออ น้ำเกิงเออ <laughs> นะครับ บ่ต้องมีเสียงอิหยังมากมายครับมีแต่เสียงลมนะครับเนาะ เสียงลมกับ เสียงบรรยากาศหนาวๆนะครับ นะ มาแล้ว สามครับโอ้โหคักเนี่ย เบิ่งนะ มาเด้อครับผู้ใดอยู่นอกอยู่ไรนะครับเนาะอ่า ที่หอดบ้านเฮานะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเนาะอยู่บ้านก็ มีหยังเฮ็ดหลายๆครับคิดเฮ็ดหาเฮ็ดหยังหลายอย่างครับได้นะครับเนาะ ม่วนอยู่ดอกครับม่วนอยู่นะครับ ทางหน่อยเฮาก็มีข้าวกินนะครับอยู่บ้านนะครับเนาะ อย่างหน่อยเฮาก็มีข้าวกินนะครับ เบิ่ง โอ้ยสุดยอดหลาย อันนี้หนาวแห้งครับตอนนี้หนาวแห้ง <laughs> หนาวครับครับหนาวครับ จักสิอาบน้ำได้หรือบ่นะครับนะ จักสิอาบน้ำได้หรือบ่ได้นี่ <laughs> ครับ เดี๋ยวผมจะพา อืมย่างไปเบิ่ง ควายนะครับเนาะมื้อนี้ มื้อนี้มาเลี้ยงควายนะครับ เบิ่งเฮ้ยตะเวนตกดินครับ ลูกสมุนกันแล่นน้ำไหลครับเบิ่งเต็มเลยบ่ต้องห่วงครับ ควายแตกครับควายแตกนี่ มาไกลเลยนี่ ครับ มาเลี้ยงควายนะครับเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นำเด้อครับ นี่ครับเลี้ยงควายนะครับเนาะ ขอบคุณในไลน์ครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็น subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ